มาจ้าเทยทายบอลอีกสองคู่ ยกมาอีกสองคู่ทายกัน สำหรับบอลคืนนี้นะวันที่ ยี่สิบหก มิถุนา คู่วาเลเลนกาแล้วก็อาร์สแกนแลนด์เนี่ยเตะกันตอนตีหนึ่ง ส่วนอีกคู่สตอมกอสเซนแล้วก็ลีสตอมเนี่ยเตะกันตอนประมาณห้าทุ่มคืนนี้ คู่ของวาเลเลนกาเนี่ยกับออสแกนแลนด์ เป็นคู่อันดับติดกัน สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นั่นในตารางคะแนน เจ้าบ้านอย่างวาเลเลนกาเนี่ยมาตรฐานในเกมลีกของทีมนั้นยังขาดความแน่นอนไปพอสมควรนะ ทางฝั่งออสแกนแลนด์ภาพรวมของผลงานก็อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ แต่เกมนอกบ้านเนี่ยถือว่าทำได้ดีเพราะว่าสองเกมหลังสุดนอกบ้านเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะ ในเกมคืนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีขั้นต่ำสามลูกแน่นอนไปลุ้นลูกที่สี่กันเล่นสูงไปเลยจ้าในเว็บเปิดมาที่สามนะ ส่วนอีกคู่สตอมกอสเซนแล้วก็ลีสตอม เจ้าบ้านอย่างสตอมกอสเซนเนี่ยแพ้มาทั้งเหย้าและก็เยือนนะสองเกมยิงได้สามแต่เสียไปถึงแปด มองแล้วแนวรับมีปัญหาแน่ๆ คืนนี้มาเจอทีมเยือนอย่างลีสตอมเนี่ยหลังจากฝูงผลงานดูดีมีทรงดีกว่าเยอะเลย ห้าเกมหลังยังไม่แพ้ใครแล้วก็ชนะมากกว่าเสมออีกด้วย คืนนี้คาดว่าลีสตอมน่าจะบุกถล่มเจ้าบ้าน ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดห้าถึงสาม นะ คู่นี้เล่นสูงไปเลยจ้ายังก็มีสกอร์แน่นอนคืนนี้ไปตามกันเลย เราเจอกัน